สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ISAN Vending จะนำเสนอการเติมเงินมือถือด้วยตู้เติมเงินวันดีนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราสัมผัสที่ปุ่ม หน้าจอเติมมือถือนะครับ
กดบนหน้าจอเพื่อเลือกรายการ
จะมีซิมมือถือให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้ผมจะเติมซิม My ให้เลือก My by Cat นะครับ
กรุณากดเบอร์โทรศัพท์
ให้กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการเติมเงินนะครับ เมื่อกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ สังเกตปุ่มตกลงจะมีไฟกระพริบสีฟ้าให้เรา สัมผัสที่ปุ่มตกลง รอสัก
เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม
ครู่นะครับ ให้เราเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินนะครับ ในที่นี้ผมจะเติมเงิน 10 บาทนะครับ
หยอดเหรียญทีละเหรียญสอดธนบัตรทีละใบ เครื่องไม่มีระบบทอนเงิน ยอดเงินเกินจะเก็บไว้ให้ใช้ในครั้งถัดไป กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิม ภายใน 60 วัน
เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมจะเติมเงินนะครับ ก็คือ 0885757680 เป็นซิมไมล์นะครับ มียอดคงเหลือก็คือเงินสะสมที่สะสมไว้ 60 วันจากระบบจากเบอร์นี้นะครับ จะถูกดึงมา ใช้ในการเติมเงินก็คือ 4 บาทนะครับ ค่า เงินที่เราต้องการเติมก็คือ 10 บาท จะมีค่าธรรมเนียม 2 บาทนะครับ ดังนั้นให้เรายังขาดอยู่ก็คือ 8 บาท ให้เราหยอดเงินลงไป อีก 8 บาทนะครับ ในที่นี้ผมไม่มีเงินเหรียญนะครับ ผมจะใช้แบงค์ 20 บาทนะครับ ถ้าเราหยอดไปแล้ว ให้หยอดลงไปในช่องรับแบงค์นะครับ ระบบก็ทำการเติมเงิน นะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ตอนนี้มียอดสะสมเหลือ 12 บาทนะครับ จาก 20 บาทหักไป 8 บาทนะครับ เหลือ 12 บาท เสร็จแล้ว สิ้นสุดการเติมเงินต่อไปมาดูนะครับว่า SMS จะ เข้าเครื่องโทรศัพท์ที่เราเติม ใช้เวลานานหรือเปล่านะครับ SMS มาแล้วนะครับ มีข้อความเข้ามาที่เครื่องโทรศัพท์ที่ผมทำการเติมเงินนะครับ เลขหมายนี้ได้รับเติมเงิน 10 บาท เลขหมายนี้ได้รับเติมเงิน 10 บาท เวลา 7:13 น.นะครับ เงินก็เข้า เครื่องเบอร์โทรศัพท์ที่ผมเติมเงินสักครู่นี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุด การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ